ผมข้าวโพดจากตีห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จากดีห้าสิบห้ารีวิวครับ อ่า วันนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วข้าวโพด
อี พี ที่เจ็ดครับผม
อี พี ที่เจ็ดคุยเล่นหลังเกม
คุยเล่นหลังเกม
อ่า หลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็หลังจากจบสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มาคุยกันเนอะอ้าวเริ่มนิวคาสเซิลของคุณก่อนเป็นไงมั่ง
ครับผม โอ้โหชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับผม
โอ้โห ต้องบอกว่าจริงๆรูปเกมตอนแรกนี่สูสีเนาะ
โอ้โหแล้วผัดกันลุกผัดกันรับมันมากครับเกมนี้
อืม อืม
ครับ
เกมนี้ต้องบอกว่าอะไรนะ ครึ่งแรกจริงๆ อ่ะ เริ่มเริ่มยังไงก่อนนิวคาสเซิลนำก่อนหรือยังไงครับ
อ่ะนิวคาสเซิลได้ประตูก่อนครับผม
อ่า โอเค
อ่า
ก็นิวคาสเซิลนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ใครยิงใครยิง
อ่าอเล็กซานเดอร์อีซัคครับผม
อ๋ออเล็กซานเดอร์อีซัคหวดเข้าไปก่อนนะลูกแรก
เอ้ย โดยการจ่ายของลูอิสไมลี่ครับ
เออ เออลุยส์ไมลี่จริงๆเกมนี้ลุยส์ไมลี่เล่นดีเนาะ
ครับ โอ้ผมว่าโอ้สุดยอดดีว่ะเหมือนการต่อเกมอะไรจะดีกว่าลองสตาฟด้วยซ้ำไป
อืม ครับ อืม
เออ
ลุยส์ไมลี่นี่อายุเท่าไหร่สิบเจ็ดป่ะ
นั่นแหละครับสิบเจ็ดแล้วครับผม
เออสิบเจ็ดเป็นสิบเจ็ดที่เล่นดีมากอ่ะ
โอ้ แล้วแบบบังบอลอะไรแบบเฮ้ยเขากล้าเล่น
อืม ครับ
เออแล้วก็ส่งมาได้แบบเข้าขากับเพื่อนเลยครับเหมือนกับเล่นเล่นกันมานานเลยครับ
อืม อ่าฮะ
ครับ
อ่าโอเคนิวคาสเซิลนำก่อนหนึ่งศูนย์หลังจากนั้นเชลซีตีเสมอเนาะลาฮิมสเตอร์ลิงปั่นฟรีคิกเข้าไป
ครับ ครับ โหปั่นฟรีคิกสวยมาก
เออ เสียบเลย
ครับผม
เป็นหนึ่งหนึ่งอ่ะแล้วครึ่งหลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆ
ครึ่ง
ลูกเกมพลิกเลย
ครึ่งหลัง ครึ่งหลังเนี่ยเหมือน อ่า
โดยแอนโทนี กอร์ดอนครับ เปิดให้จามาล รัสเซลโหม่งประตูอย่างสุดสวยครับผม
อ่าโอเคเป็นสองประตูต่อหนึ่งเนาะ
ครับ แล้วก็เกิดการผิดพลาดของอ่า
อ่า
กองหลังของบราซิลครับเดียโก้ซิลวา
อ่า เออเทียโกซิลวาอยู่ดีจับบอลลั่นเนาะ
โจลิงตัน โจลิงตันอยู่ตรงนั้นพอดีครับก็เลยแบบถวายพานที่โจลิงตันยิงอย่างสวยงามเข้าไป
เออ อืม
ครับ
อืม
ครับ
อ่าเป็นสามหนึ่งละ
ครับผม
ปิดกล่องปิดกล่องลูกที่สี่
ปิดกล่องด้วยอ่าทางอาร์เมรอนครับจ่ายให้ทางกอร์ดอนครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสุดสวยเหมือนกัน ครับ
อืม
ครับ
โอเคสี่หนึ่งลูกเกมเป็นยังไงมั่งพอใจไหมเกมนี้ถล่มสกอร์สี่หนึ่ง
โอ้ยดี ดีเกินคาดครับผม
เออดีเกินคาดเนาะ
ครับ
อืม โอเค ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆครึ่งแรกดูจากรูปเกมน่าจะออกมาคู่คี่เนาะ
ผู้ขี้ครับ แต่เปิดครึ่งหลังมานี่แบบเฮ้ยเหมือนไปแก้เกมอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ
เออ อืม ผมว่าอาจจะโชคดีด้วยพอนำสองหนึ่งปุ๊บแล้วลูกที่สามคือติดกับลูกที่สองอ่ะมันเกมมันก็เลยขาดเลยเออ่
เริ่มติดกันเลยครับ ใช ครับผม
เชลซีเลยแพ้ยับเยินเลย
แบบไม่น่าเชื่อ
จริง
ครับ
อืมจริงๆเกมนี้ผมว่านิวคาสเซิลโชคดีตรงที่ได้อะไรนะได้อีซักกลับมายืนหน้าด้วยเพราะตอนแรกมีข่าวว่าเจ็บใช่ไหมครับ
อู้ใช่ใช่ ครับผม
อืม
เออ
อ่าโอเค Man of the Match ข้าวโพดให้ใครนิวคาสเซิ
แมน
ล
แมนออฟเดอะแมตช์เนี่ยโอ้โห
อืม
เออเออเออ เป็น เอ็กซานเดอร์อีซักดีกว่าครับ
อ๋อให้อีซักเนาะเพราะว่า
เปิดประตูแรกให้กับเรา
เปิดเออเปิดประตูแรกด้วยทำให้ทีมเรียกว่าได้เปรียบเนาะ
เออแบบ ผ่อนคลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ่าฮะ
โอเค อ่ะนิวคาสเซิลไปละถล่มเชลซี สี่หนึ่ง เก็บสามคะแนนได้ก่อนเนาะ
ครับ yes อ่า
อ่า โอเคอ่ะกลับมาฝั่งแมนยูกันบ้าง
ครับ อ่า
แมนยูต้องบอกว่าบุกไปเยือนเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่า
ครับ
จริงๆเกมนี้ก็แอบเสียวๆเพราะว่าด้วยความที่เอเวอร์ตันโดนตัดสิบคะแนนเนาะ
ครับผม
เราก็ไม่รู้ลูกฮึดของเอเวอร์ตันว่าจะออกมาเป็นยังไง
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติดูจากสกอร์ที่ออกมาคือแมนยูบุกไปชนะ สามศูนย์
ครับ
แต่ถ้าดูจากรูปเกมอ่ะน่าจะกลับข้างนะน่าจะเป็นเอเวอร์ตันชนะ สามศูนย์
โอ้โหแต่ก็บุกดีเหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะว่า
เอเวอร์ตัน
อืมเอเวอร์ตันบุกทั้งเกมอ่ะแต่ยิงไม่ได้อ่ะคือแบบโอ้โหครึ่งแรกนี่ต้องบอกแมนยูเกมเขาเรียกว่าต่อกันไม่ได้อ่ะ
ครับ <laughs> ครับ
เออเอเวอร์ตันแทบจะเรียกว่าบุกอยู่ข้างเดียว
ครับผม
แต่กลายเป็นแมนยูมีเขาเรียกว่ามีดวง
อ่ะ
เออเกมนี้ต้องบอกว่าแมนยูมีดวง
ครับผม
นะครับก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์
ครับ
อ่าจาก
อยาก
กานาโช
โอ้เฮ้ยลูกนี้สุดสวยเลยนะ
เออ เออลูกนี้น่าจะ
จักรยานอากาศ
เขาเรียกว่าอะไรน่าจะส่งประกวด เรียกว่าประตูแห่งปีได้เลย
โอ้สวยจริง ครับ
อืมแค่สามนาทีดาโลเปิดมาดาโลมันเป็นสไตล์เปิดเลยอยู่แล้วแต่เกมนี้กานาโชดันกระโดด เรียกว่าจักรยานอากาศเนาะ
อ่ะดีเลย
เข้าไป เออพอดีเป๊ะ
ครับ
โอ้พอลูกนั้นกานาโชยิงปุ๊บผมนึกถึงใครรู้ไหม
ครับ
เวลูนี่
อ่า ครับผม
เออเวลูนี่จักรยานอากาศใส่แมนซิตี้เหมือนกันเป๊ะ
อ่า
แต่ว่ากานาโชไกลกว่าอีก
ครับ
ไกลกว่าลูนี่
อ่าฮะ
เออ แล้วก็อีกลูกหนึ่งแต่ว่าเป็นโรนัลโดละคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าตอนสมัยไปอยู่เรอัลมาดริด
ครับ ฮะ
อ่าเพราะว่ากานาโชเขาบอกว่าไอดอลเขาคือโรนัลโด
ครับผม
เรียกว่ากระโดดวอลเล่เหมือนกันเลย อ่าหนึ่งศูนย์แมนยูนำไปหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเกมของเอเวอร์ตันน่ะคือแมนยูแทบที่เรียกว่ารับโอ้โหรับรับสถานเดียวอ่ะเหมือนโดนบุกอยู่ข้างเดียวอ่ะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ อ่าครับ ครับผม
ก็เกือบโดนตีเสมอแต่ว่า หลวงพี่โอเปลี่ยนจากหลวงพี่เดเป็นหลวงพี่โอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยคืนฟอร์มเลยนะ
เออ เหมือนเขาเรียกความมั่นใจกลับมาหลายๆลูกคือเซฟได้แบบโอ้เซฟยากด้วยนะ
ครับ โอ้โหใช่ใช่
อืมปัด
แต่ละลูก
อืม
ครับ
ครับ แล้วก็มีลูกหนึ่งเกือบเข้าละได้คอปปี้ไมนูเคลียร์จากเส้น
นี่ไอ้ยผมว่าเกมเนี้ยไปดูแจ้งเกิดนะ
เออ ใช่จริงๆจริงๆไมนูอ่ะอายุแค่สิบแปดแต่ว่าเล่นนิ่งเกินเด็กอ่ะต้องบอกอย่างนั้นดีกว่า
เออ <laughs> โอ
เออ้ เพราะจริงๆเขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยจริงๆวางไมนูเป็นเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เออก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่จะขึ้นมาแทนคาซิมิโร่เนี่ยแหละคาซิมิโร่อายุเยอะแล้วแล้วก็อาจจะแบบมีอาการบาดเจ็บด้วย
ครับผม ครับครับ
เออก็ต้องรอดูว่าไมนูน่าจะขึ้นมาแทนเพราะว่าจริงๆ pre-season น่ะเสียดายว่าไมนูไปเจ็บไงพอไปเจ็บปุ๊บคราวนี้ก็เลยเหมือนกับหายออกจากทีมไประยะยาวเลย
ครับผม ครับ
อ่าตอนนี้ได้กลับมาก็ถือว่าเออแมนยูแฟนแมนยูก็บอกว่าเขายังชั่วหน่อยอย่างน้อยกลางมีลุ้นหน่อย <laughs> อ่า
อ่า เพราะแบบคาเซมิโร่ไม่อยู่เด้อ
โอเค ใช่เพราะว่าคาเซมิโร่เจ็บอัมราบัตก็เหมือนกับแบบยังปรับเข้ากับสไตล์การเล่นแบบพรีเมียร์ลีกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เออ ใช่ใช่ ครับผม โอเค
อืมเร็วอ่ะ
ครับ
อืม โอเคครึ่งแรกหนึ่งศูนย์
ครับ
ครึ่งหลังก็ต้องบอกว่าจริงๆแมนยูก็ยังโดนเอเวอร์ตันบุกบุกหนักอยู่อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มาได้จุดเปลี่ยนตรงที่ได้จุดโทษอ่ามาซิยาลโดนแอชลียังไม่รู้แอชลียังช่วยทีมเก่าหรือเปล่าเหยียบให้สักทีหนึ่ง
อ่า <laughs>
เออ เหยียบทีหนึ่งก็เลยกลายเป็นจุดโทษ
ครับผม
อ่าแล้วก็เป็นจริงๆตอนแรกจุดโทษปุ๊บผมก็นึกว่าบรูโน่น่าจะเป็นคนยิงนะปกติบรูโน่เป็นคนยิงประจำเออสรุปบรูโน่ให้แรดฟอร์ดยิง
อ่ะ ครับผม อ่า
เหมือนกับต้องการให้แรดฟอร์ดเรียกความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
แรดฟอร์ดก็ยิงจุดโทษเข้าไป สองศูนย์
ครับ
อ่าหลังจากนั้นเกมแมนยูก็เหมือนทรงๆและเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาได้
โอเค
killer pass ของบรูโน่แทงให้มาเซียล้หลุดเดี่ยวเข้าไปยิง
โอ โอ้ยกระดกสวยมากเลย
เออใช่เป็นลูกเป็นลูกถนัดมาเซียลเขาเลยอะลูกเนี้ย
ครับครับ
แบบหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วแบบชิปข้ามประตูนิ่มๆอะ
<laughs>
แล้วเออแล้วมาดูสถิติคือตลกมากเลยนะมาเซียลเนี่ยยิงไม่ได้มานานมากแต่เป็นคนที่ยิงเอเวอร์ตันเยอะที่สุด
ครับ โอ
<laughs> มัน้ถูกโฉลกกับเอเวอร์ตันอะงงมากเลย
ดี
เออ
ครับผม
คือมาเซียลนี่เล่นให้แมนยูเยอะมากหลายต่อหลายนัดยิงไม่ได้นะแต่ชอบยิงเอเวอร์ตัน
อ่าฮะ เออ
ยิงทุกนัดที่ที่ลงเล่นกับเอเวอร์ตันเลยอย่างเงี้ยเออแปลกดี
ครับผม ฮะฮะ
อาจจะเรียกว่าเป็นทีมถูกถูกโฉลกของมาเซียล
นะ
อ่าโอเคก็จบเกมสามศูนย์แล้วก็เก็บโอนาน่าก็เก็บ
ครับ อ่าฮะ
clean sheet ได้อีกหนึ่งนัด
โอ้โหสุดยอดเลยคนนี้
ตอนนี้ผู้รักษาประตูที่เก็บ clean sheet ได้สูงสุดรู้สึกจะเป็นห้าแมตช์มั้งจะเป็นโป๊ปกับโอนาน่าเท่ากันละ
ครับ อ่า ครับผม
อ่าของคุณกับของผมมาแข่งกันแล้วนะเนี่ย
ทีมเรา สร้างสถิติ
เออสร้างสถิติ
<laughs> นะครับผม
แต่นัดล่าสุดโป๊ปโดนยิงไงโดนเชลซียิงไปลูกหนึ่งเลยเก็บ
อ่าใช่
clean sheet ไม่ได้
ครับ
อืม โอเคก็แมนยูเลยเก็บสามแต้มเลยแซงนิวคาสเซิลขึ้นไปใหม่ตอนแรกนิวคาสเซิลแซงขึ้นมา
อ่ะ คุณให้ใครเป็น เอ็ม วี พี ครับของแมตช์นี้
จริง จริงๆนัดเนี้ยถ้าถ้าตามตามเขาเรียกว่าการแข่งขันนะเขาให้กานาโช
อ่า
อ่าแต่ถ้าถ้าตัวผมอะผมให้ไมนู
ครับเออ
เออ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเกมนี้ไมนูเล่นเด่นมากอะทั้งรุกทั้งรับเลยอะคือแบบหลายๆหลายๆจังหวะไมนูลงมาช่วยตัดหน้าคู่เซนเตอร์ได้หลายลูกมากอะ
เออ ใช่ใช่ เยอะเยอะเลยครับตรงนั้น
อืม ลงมาช่วยแม็กควายได้เยอะอะแม็กควายมันก็หลุดหลุดอยู่แล้วอะไอ้ลูกเกือบเสียประตูก็แม็กควายก็ไปปั๊มกับโอนาน่าเฉยเลยบอลไหลจะเข้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
เออ
ไปดูไปไปไปสกัดให้นะ
อืม
ใช่ครับ
คือไม่รู้แม็กควายมันจะวิ่งเข้าไปชนกับโอนาน่าทำไมงงมากลูกนะ เกือบเกือบได้คอนเทนต์อีกแล้ว เออ
ครับผม
แล้วก็เป็นไมนูมาช่วยมาช่วยเตะจากเส้นไป
อ่าฮะ
อ่า ก็เลยสามแต้มเป็นของทั้งสองทีมเนาะ
ครับผม อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาวิเคราะห์สัปดาห์ถัดไปของศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้าเราเจอกันนะจ๊ะ
ครับ เฮ้ยเจอกันนะครับ <laughs> เออ
เออ โอ้ยต้องบอกแมนยูหลังๆเจอนิวคาสเซิลนี่ผูกทางแพ้เลย
บิ๊กแมตช์ ครับผม
อืมโอเคอันนี้เป็น อี พี คุยหลังเกมครับ
ครับผม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ